จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The ORGANICE
ในวันหนึ่งเราจะเจอหลายเหตุการณ์เลยนะคะ แล้วในหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยเราก็จะมีเพื่อนร่วมเหตุการณ์หลากหลายคนนอกเหนือจากตัวเราเอง เคยสังเกตไหมคะว่าในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยแต่ละคนจะมีวิธีการรับมือสถานการณ์นั้นๆแตกต่างกัน ในที่ประชุมตึงเครียดนะคะ ก็จะมีบางคนที่พยายามที่จะ motivate ให้ประจุบวกกับในที่ประชุม แต่ในขณะเดียวกันบางคนในสถานการณ์ที่ตึงเครียดนั้น ก็สามารถที่จะดึงให้มันเครียดมากขึ้นไปได้อีก หรือในสถานการณ์ที่มีความสุขอยู่ ทำไมคนนี้ถึงยังแผ่กระจายความลบออกมาได้นะคะ อันนี้น่าสนใจ ซึ่งมันก็มีวิธีอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมอยู่หลายเรื่องนะคะ มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เป็นทฤษฎีของคุณอัลเบิร์ต เอลลิสนะคะ นักจิตวิทยาคลินิกชื่อดังชาวอเมริกันนะคะ เขามีวิธีการบำบัดนะคะ มีวิธีการ therapy ที่เรียกว่า อาร์ อี ที นะคะ อาร์ อี ที ก็คือ Rational Emotive Therapy นะคะ ก็คือวิธีการบำบัดโดยถามถึงเหตุและผลของอารมณ์นะคะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจในพฤติกรรมได้นะคะ ซึ่ง อาร์ อี ที เนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ก้อนนะคะ เรียกเป็นก้อนเลยนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือมี สาม เรื่องที่จะทำความเข้าใจได้นะคะ สาม เรื่องที่ว่านั้นนะคะ ก็จะเริ่มจาก A นะคะ A ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ B ก็คือความเห็นความคิดของเราในหัวนะคะ ต่อเหตุการณ์นั้นๆ แล้วก็ C ก็คืออารมณ์หรือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากที่เอ่อเกิด A และ B มาแล้วนะคะ เอาใหม่นะ A เหตุการณ์ที่เราสนใจ B ความคิด ความคิดเห็นของเราต่อเหตุการณ์นั้นๆ แล้วก็ C ก็คือพฤติกรรมที่แสดงออกมานะคะ การบำบัดของคุณอัลเบิร์ตเนี่ย เขาจะสนใจเริ่มต้นจากตัว A ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่าความคิดในใจของเราเป็นยังไง แล้วก็อธิบายว่าเพราะเราคิดอย่างนี้แหละ เราก็เลยแสดงออกสิ่งนี้ออกไปนะคะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างหนังสือ เอ่อ เล่มหนึ่งที่โจ้หยิบขึ้นมานี้นะคะ เป็นหนังสือชื่อว่าคู่มือข้างหมอนจิตวิทยาความรักนะคะ ซึ่งเขาเอาทฤษฎีนี้ของคุณอัลเบิร์ตมายกตัวอย่างในการอธิบายเรื่องราวของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่เขาทะเลาะกันนะคะ เหตุการณ์ในบ้านนะคะ เกิดขึ้นก็คือ เอ่อ คุณสามีกลับมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็หน้าตาไม่ค่อยดี ภรรยาก็เลยถามขึ้นมาว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะอ่า อันนี้คือสถานการณ์ A นะคะ สามีหน้าตึงเลย ภรรยาก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ ตัวสามีก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจ มาดู B ซึ่งเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้นะคะ B ก็คือความคิดภายในใจ ตอนนี้เราสนใจใครดีคะ เราสนใจภรรยากันดีกว่า ภรรยาตอนนี้ความคิดภายในใจซึ่งเป็นข้อ B เนี่ยคิดเยอะมากนะคะ ในใจก็คิดเลยว่าเขาเบื่อฉันแล้วใช่ไหม ทำไมไม่พูดกับฉัน ในใจเขาเนี่ยไม่มีฉันแล้วใช่ไหม ถามอะไรไปก็ไม่ฟัง มีอะไรคิดไว้ก็ไม่ยอมพูดออกมา ไม่เข้าใจคนแบบนี้เลยจริงๆ เห็นไหมคะ สถานการณ์ A นิดเดียวเลยนะ แต่ B เนี่ยภรรยาคิดเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เลยทำให้เกิดข้อ C เกิดขึ้น คุณเดาออกแล้วไหมคะ ถ้า B คิดเยอะขนาดนั้น C จะเกิดอะไรขึ้นคะ C ก็เกิดความโกรธนะคะ ก็คือพฤติกรรมที่เกิดออกมาก็คือความโกรธของภรรยา ภรรยาก็ bounce ก็บอกกลับไปเลยนะคะ หลังจากที่ถามว่าเธอคุณเป็นอะไรหรือเปล่า สามีแค่นั่งนิ่งๆ ภรรยาซึ่งคิดอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตอบกลับไปด้วยความรู้สึกที่รุนแรงมาก ก็คือการโกรธ ถามแค่นี้ทำไมไม่ตอบนะคะ อ่า ไปละ ไปกันใหญ่มากละ สิ่งนี้นะคะก็คือเป็นการแสดงประจุลบที่เราพูดกันเมื่อต้นคลิปนะคะ การแสดงประจุลบของภรรยาเนี่ยเกิดจากอะไร สิ่งที่น่าสนใจนะคะที่คุณอัลเบิร์ตอธิบายไว้ก็คือ พฤติกรรมในข้อ C เนี่ยเราสามารถศึกษาได้นะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหตุการณ์นี้พฤติกรรมนี้เกิดจากความคิดภายในใจ ซึ่งก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะบังคับให้พฤติกรรม อย่าเรียกว่าบังคับเลย พยายามปรับให้พฤติกรรมในข้อ C เนี่ยมันดูน่ารัก น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เราควรทำความเข้าใจในก้อนความคิดในหัวในใจของเราก็คือก้อนข้อ B นั่นเองนะคะ ก็คือก้อนความคิดข้างในนะคะ ก้อนความคิดข้างในเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นก้อนความคิดของการเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมาก แต่เจ้าก้อนความรู้สึกที่เป็นลบนี่สิคะ น่าสนใจตรงนี้ เพราะว่าก้อนความรู้สึกที่เป็นลบเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำความเข้าใจมัน แล้วก็พยายามที่จะหยุดยั้งมันได้ หรือว่าไม่ต่อเติมความลบให้มันเป็นก้อนมวลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย สถานการณ์แล้วก็พฤติกรรมต่างๆของเราก็น่าจะออกมาดูน่ารักแล้วก็ดูเบาบางเบาใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นี้มันจะมีความรู้สึกลบอยู่ สี่ ความรู้สึกที่น่าสนใจนะคะ ในหนังสือนี่ก็อธิบายไว้ได้ดีเลยนะคะ อย่างแรกความรู้สึกโกรธนะคะ ความรู้สึกโกรธเนี่ยคืออะไร คนเรามักจะรู้สึกโกรธเมื่อถูกล่วงล้ำอาณาเขตนะคะ หรือเมื่อใครถูกทำร้ายนะคะ คนที่เรารักถูกทำร้าย ความโกรธเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นสัญชาตญาณที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อใช้สำหรับการปกป้องตัวเราเองนะคะ ปกป้องคนใกล้ชิด หรือทรัพย์สิน หรือว่า เพื่อนฝูงของเรานะคะ ไม่ถูกลุกล้ำนะคะ ความโกรธเนี่ยดีนะคะ ที่ใช้ปกป้องเราแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยมองเห็นพลังงานในตัวเองด้วยนะ แล้วก็สามารถปรับให้พลังนั้นเนี่ยเป็นพลังของการสร้างสรรค์นะคะ เช่นสมมุติคุณพ่อที่อ่อนแอนะคะ ปกติอาจจะเป็นคุณพ่อที่อาจจะเป็นคนที่บุคลิกไม่ได้เป็นคนสู้คนนักนะคะ แต่พอเห็นลูกสาวโดนรังแกเนี่ย สามารถที่จะพุ่งเข้าไปด้วยความโกรธ ความโกรธเนี่ยเป็นตัวดึงดันเลยนะคะ ทำให้คนร้ายเนี่ยไม่กล้าที่จะทำร้ายลูกสาวได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแง่บวกของความโกรธนะคะ นี้มาดูความรู้สึกที่สอง ความรู้สึกลบที่สองนะคะ ก็คือความกังวล ความกังวลคืออะไรนะคะ ความกังวลก็คือความไม่สบายใจที่หาสาเหตุอย่างชัดเจนไม่ได้นะคะ เป็นความกลัวที่อาจจะขัดซึ่งเหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นปฏิกิริยาทางความรู้สึกอย่างหนึ่งเมื่อเราต้องเผชิญกับเรื่องบางอย่าง กับเรื่องท้าทาย กับเรื่องความยากลำบากนะคะ เราก็จะเกิดความกังวลขึ้นมานะคะ นี่ความกังวลมีประโยชน์ไหมนะคะ ความกังวลในระดับที่พอเหมาะนะคะ จะช่วยให้เราตัดข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์จากโลกภายนอกทิ้งไปนะคะ แล้วก็จะทุ่มเทกับสิ่งที่เรากังวลอยู่ตรงนั้นให้มากนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญแหละ เราถึงกังวล แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่ควรจะสนใจเรื่องอื่นและกังวลแต่เรื่องนี้ดีกว่า อันนี้คือแง่บวกของความกังวลนะคะ ต่อมา เอ่อความรู้สึกลบที่สามที่ควรทำความเข้าใจนะคะ ก็คือความรู้สึกเสียใจนะคะ ความรู้สึกเสียใจคือความรู้สึกไม่ดีอย่างนึงต่อการกระทำในอดีตนะคะ ต่อสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ลงมือกระทำนะคะ หรือเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้ว แต่รู้สึกแย่ว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นนะคะ เอ่อ ความรู้สึกเสียใจนี่มันดียังไงนะคะ ดีตรงที่มันจะคอยเตือนเรานะคะ ว่าต้องหาวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ ในครั้งต่อไปเราจะพยายามไม่ทำแบบนี้อีก อันนี้ก็คือความเสียใจนะคะ ความรู้สึกแง่ลบที่เรียกว่าเสียใจ ความรู้สึกแง่ลบสุดท้าย ความรู้สึกที่สี่นี้ก็คือความอิจฉานะคะ ความอิจฉาคืออะไร ความอิจฉาเป็นสภาพจิตใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่เต็มไปด้วยความเย็นชาดูถูกนะคะ ปฏิเสธหรือกระทั่งไม่เป็นมิตรเลยนะคะ ความอิจฉาแม้แต่จะเกิดขึ้นกับ เอ่อ กับคนที่รักก็ตาม แต่ถ้าสมมติว่าความอิจฉานั้นเกิดขึ้นเนี่ย เราจะไม่มีความเป็นมิตรและเย็นชาและดูถูก ปฏิเสธทุกอย่างที่เกิดขึ้นณเวลานั้นในทันทีนะคะ ความอิจฉาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เราทุกคนล้วนมีความอิจฉา ความอิจฉาจะบอกเราว่าคุณไม่ยอมรับตัวเอง และคุณไม่มั่นใจในตัวเองมากพอ คุณถึงมีความร้อนรนในความสำเร็จของคนอื่น ความอิจฉายังเตือนให้เรารู้ข้อดีข้อด้อยของตัวเองนะคะ ว่าตอนนั้นเรามีข้อดีอย่างไร เรามีข้อด้อยอย่างไร เราถึงได้ร้อนรนในความสำเร็จของคนอื่นนะคะ เราถึงได้รู้สึกว่า เอ้ย ฉันพลาดตรงนี้ เขามีตรงนั้น อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราอยู่กับความอิจฉาได้ดีนะคะ มันจะทำให้เราปรับเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะคะ รู้ความแตกต่างของเขา รู้ความแตกต่างของเรานะคะ เพื่อที่จะหาวิธีการบรรลุบรรลุถึงเป้าหมายอย่างเหมาะสมนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องสำรวจอารมณ์ของตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบนะคะ อย่าเพิ่งรีบขจัดความรู้สึกลบออกไปนะคะ แต่สำรวจมันสิ ทำไมเราถึงโกรธ ทำไมเราถึงกังวลนะคะ ทำไมเราถึงเสียใจ และทำไมเราถึงอิจฉา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าอารมณ์ลบๆเหล่านี้นะคะ เมื่อเรารับมือกับมันได้ดีจะยิ่งทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คำแนะนำก็คือเราควรจัดการอารมณ์นะคะ โดยต้องใช้ความสามารถอยู่สามเรื่องนะคะ ความสามารถที่หนึ่งก็คือความสามารถในการตระหนักรู้นะคะ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นเราต้องตระหนักรู้ให้ได้แล้วเรียกมันให้ถูก ตั้งชื่อมันให้ได้นะว่าความรู้สึกตอนนี้คือความรู้สึกอะไร อย่าใช้แค่ความรู้สึกขุ่นๆมัวๆไม่เอานะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อคุณถูกหัวหน้างานตำหนินะคะ คุณรู้สึกไม่ดี ไอ้เจ้าความรู้สึกไม่ดีเนี่ย คุณต้องทำให้ลึกลงไปอีก ไม่ใช่แค่บอกว่ารู้สึกไม่ดีจังเลย รู้สึกขุ่นจังเลย ต้องบอกให้ได้ว่าอัดอั้นใจ โกรธจัง เกลียดจังคำเนี้ย หรือว่าไม่ยอมจำนน ฉันจะไม่ยอมแพ้ ตำหนิฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนี้ อ่ะต้อง ตระหนักรู้ให้ได้ว่าความรู้สึกไม่ดีของเราตอนนี้มันไม่ดีคืออะไรนะคะ ต่อมาความสามารถที่สองก็คือความสามารถในการรับรู้เมื่อเกิดอารมณ์ขึ้นนะคะ เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือปัจจัยภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกทางลบนั้นๆนะคะ สำรวจความคิดความเชื่อในใจของเรานะคะ ว่ารูปแบบความคิดแบบไหนที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเช่นนี้ขึ้นนะคะ เช่น เราอาจจะต้องสำรวจปมในใจลึกๆว่าเอ๊ะคนอื่นๆหรือสิ่งอื่นๆนั้นเนี่ยมากระตุ้นปมอะไรที่อยู่ในใจของเราจนทำให้เราเสียการควบคุมความรู้สึกได้ยังไงนะคะ ยกตัวอย่างย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ที่เจ้านายมาตำหนิเรานะคะ พออย่างแรกเรารู้เลยว่าเอ้ยเรารู้สึกอัดอั้นใจ แล้วอัดอั้นใจเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ มันเกิดจากอะไรที่ทำให้เรารู้สึกขุ่นขึ้นมาอีกแล้ว ทำให้เรารู้สึกไม่ดีแบบนี้ขึ้นมานะคะ อ๋อ เป็นเพราะว่าคำพูดนี้เคยทำให้เรารู้สึกไม่ดีมาก่อน อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือความสามารถในการรับรู้นั่นเองนะคะ ว่าเมื่อเกิดอารมณ์ขึ้น ความสามารถที่สามนะคะ ก็คือความสามารถในการหลุดพ้นนั่นเองนะคะ ความสามารถในการหลุดพ้นก็คือความรู้สึกทางลบเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึก ขุ่นรู้สึกมัวก็จริง แต่มันทำให้เรารู้จักหัวใจตัวเราเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราต้องตระหนักเลยนะว่าความรู้สึกทางลบเนี่ยไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยดีขึ้น รู้สึกลบก็ไม่ได้ทำให้ คำตำหนิของเจ้านายหายไปนะคะ เขาตำหนิออกมาแล้วนะคะ เรารับรู้ความขุ่นมัวในใจเราแล้วนะคะ ความรู้สึกทางลบเนี่ยไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ ดังนั้นเราจึงควรพุ่งความสนใจไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ไม่ใช่ว่าจมอยู่กับความทุกข์ในอดีต อดีตที่ว่านี่ สอง นาทีที่แล้วก็ใช่ ห้า วินาทีที่แล้วก็ใช่นะคะ ปัจจุบันก็คือปัจจุบันจริงๆ เช่นนี้แล้วนะคะ เราถึงจะมีความสุขแล้วก็หลุดพ้นจากความรู้สึกทางลบได้นะคะ นานแค่ไหนกัน เราถึงจะหลุดพ้นได้นะคะ ลองหยุดนะคะ หยุดสักหนึ่งนาทีค่ะ หยุดสักหนึ่งนาทีให้ความรู้สึกได้ผ่อนคลายลงบ้างนะคะ ตอนที่เรารู้สึกโกรธจัดนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะ ไอ คิว Intelligence นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ อี คิว นะคะ Emotional คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้ดำดิ่งแน่นอนนะคะ เมื่อเรารู้สึกโกรธนะคะ ก่อนจะกลับมาเป็นความรู้สึกปกตินะคะ เราลองยั้งตัวเองไว้เอาให้น้อยที่สุดเอาสักหนึ่งนาทีก็ยังดีนะคะ เวลาที่เราเกิดอารมณ์พลุ่งพล่านขึ้นมานะคะ ถ้าเรารู้จักควบคุมตัวเองนะคะ ไม่รีบร้อนจัดการกับปัญหาจนเร็วเกินไปเนี่ย หนึ่งนาทีช่วยอะไรได้บ้างนะคะ มันมีวิธี หนึ่งนาทีที่จะช่วยผ่อนคลายอารมณ์ของเรานะคะ มีลองนับตามนะ เอาสักสามขั้นตอนนะคะ หนึ่งก็คือเดินออกเลยนะคะ เดินออกจากสิ่งแวดล้อมที่ยั่วยุเราในทันทีนะคะ หาที่เงียบๆนะคะ เรียกจากสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นอารมณ์เราในตอนนั้นนะคะ จากนั้นความรู้สึกเราก็จะค่อยๆจางลง ยกตัวอย่างเจ้านาย <laughs> เจ้านายคนนี้ทำไม มีเหตุการณ์กับเราเยอะเหลือเกินนะคะ เจ้านายตำหนิเราปุ๊บนะคะ ถ้าสมมติมันโกรธจริงๆ เพราะว่าเขาใช้คำที่มัน เรารับรับไม่ได้มาก่อน เป็นคำที่เราเจอไม่ได้จริงๆคำนี้นะคะ เดินหนีออกมาเลย เดินหนีออกมา ถ้าเขายังเดินตามมาก็เดินตามมา แต่เราต้องเดินออกมาก่อนนะคะ สองนะคะ นับในใจ นับหนึ่งถึงร้อยเลยก็ได้ นับ นับจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณกลับมาที่ตัวเราเองได้ ตัวของเราใหญ่กว่าอารมณ์ นับจนกว่าตัวของเราจะใหญ่กว่าอารมณ์นะคะ มุ่งความสนใจไปที่การกำหนดลมหายใจก็ได้นะคะ สูดหายใจลึกๆ เดินเข้าไปนะคะ ทำให้คลายความรู้สึกโกรธให้ได้เยอะที่สุดที่เป็นไปได้นะคะ สามนะคะ ลองทำขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนย่อย ซึ่งเรียกว่าเดินสามก้าวนะคะ ก้าวที่หนึ่งวางมือไว้บนหน้าอก แล้วบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย นี่เรากำลังโกรธอยู่ คุยกับตัวเองนะ ก้าวที่หนึ่งจับ จับที่หน้าอกเลย เฮ้ย นี่เรากำลังโกรธอยู่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองโกรธได้ อืม อันนี้น่าสนใจนะคะ อนุญาตนะ อนุญาตให้ตัวเองโกรธได้ เมื่อเรายอมรับความโกรธของตัวเองได้นะคะ ในใจเราจะสงบลง ก้าวที่สอง เราต้องสังเกตความรู้สึกโกรธของตัวเองนะคะ พร้อมกับพูดว่าสาเหตุของความโกรธคืออะไรนะคะ โดยทั่วไปคำตอบที่จะเจอก็คือความผิดหวังนะคะ แล้วก็ความกังวล ต่อมาก้าวที่สาม ถามตัวเองต่อไปนะคะ ฉันอยากให้คนอื่นปฏิบัติกับฉันยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ที่โกรธ โกรธเจ้านายเนี่ย ฉันอยากให้เจ้านายทำยังไงบ้างนะคะ จะลดความคาดหวังของตัวเองได้อย่างไรนะคะ ปกติแล้วพอเดินครบสามก้าว ด้านลบของเราก็จะค่อยๆจางลงไปเองนะคะ หนึ่งนาทีที่ว่าเนี่ยมันหนึ่งนาทีจริงไหม สน- สงสัยเหมือนกันไหมคะ หนึ่งนาทีที่ว่าเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเดินออกจากสิ่งแวดล้อมนะคะ สอง นับในใจหนึ่งถึงร้อย สาม อนุญาตให้ตัวเองโกรธ นะคะ แล้วรับกับความโกรธของตัวเราเองให้ได้ ดังนั้นในจังหวะนี้โจ้คิดว่าหนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากันนะ หนึ่งนาทีของโจ้อาจจะแวบเดียวนะคะ เพราะว่าเรารู้จักตัวเองที่เคยโกรธมาแล้วนะคะ แต่หนึ่งนาทีของหลายคนอาจจะไปไกลมาก เพราะว่าไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองโกรธมาก่อน หรือว่าไม่เคยจับความรู้สึกตัวเองได้ทัน แล้วก็พัวกลับไปในทันทีนะคะ หนึ่งนาทีนั้นนานแค่ไหน ก็เป็นเวลานานพอที่จะทำให้คนโง่กลับมามีสติได้เองนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อความที่ ทวนอีกครั้งนะคะ คุณเฉินสู้เจียนนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยานะคะ เป็นคนเขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าคู่มือข้างหมอนจิตวิทยาความรักนะคะ บทที่โจ้หยิบมานี้คือบทที่พูดถึงอารมณ์ทางลบนะคะ เก็บเอาไว้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ และในสุดท้ายถ้าเราทำความรู้สึกทำความรู้จักนะคะ กับความรู้สึกทางลบได้ ความสุข ความรู้สึกทางลบเนี่ยก็คือความสุขที่อำพรางกายมาเพื่อทำให้เราได้รู้จักตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะ episode นี้นะคะ คือ episode จัดการกับสี่อารมณ์ลบนะคะ ที่จะทำให้คุณดูสงบแล้วก็น่าอยู่ใกล้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณที่ จะต้องเจอกับคนที่มีคนอารมณ์ลบนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ลบเสียเอง นี่เป็นโอกาสดีนะคะ ที่คุณจะได้รู้จักตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้อารมณ์ลบของคุณเนี่ยจางลงได้เร็วขึ้น หนึ่งนาทีของคุณน่าจะสั้นขึ้นได้เยอะเลยนะคะ เอาละค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ โจ้ชวีวรรณคงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง สวัสดีค่ะ